เข้าเนาะ
พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่นคุณพ่อกุมพันธ์ตุลากันค่ะ กินข้าวก่อนไปโรงพยาบาลค่ะพี่น้อง กินข้าวก่อนไปโรงพยาบาลค่ะ FC ค่ะข้าวอาหารกลางวันค่ะ จะมีแกงเห็ดใส่ฟักทอง ใส่บวบงู ใส่หมู แล้วก็จะมีไข่4 ฟอง มีน้ำพริกปลาทูมีผักบุ้งน้องเตือนใจผักบุ้งแก้วค่ะ สวยสวยค่ะ เห็ดฟางผักบุ้งแก้ว บวบงูน้องเตือนใจฟักทอง พี่ทองจันทร์ค่ะ FC ค่ะ พี่สาวคุมพันธ์ค่ะ โอ้
เดี๋ยวทีเอ้ยกินข้าวน้ำตาข้าวเที่ยง
กินข้าว จ้ากินข้าวกับคุณพ่อคุมพันธ์เด้อค่ะเด้อ กินข้าวกลางวันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุมพันธ์กับไรเมืองหวันให้พ่อ
หวันฮ้อน
แมงวันมาหลายค่ะพี่น้อง
ฮ้อนปนี้มาตวม
จ้า จ้ามาตอมอีหยังแมงวันก็ได้ กับข้าวน่าทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ แกงฟักทองใส่เห็ดใส่บวบงูใส่หมูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อาหารพื้นบ้านเราใส่น้ำปลาร้า ไข่พ่อต้องกินไข่ มื้อละ4 ฟองค่ะ เฉพาะไข่ขาวนะคะ FC ค่ะ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งเป็นผักเย็นบำรุงหัวใจ นี่ค่ะ มีวิตามินด้วยค่ะ บำรุงสายตา ฟักทองก็เหมือนกันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการทางอาหารค่ะ โปรตีนจากไข่ขาวค่ะ โปรตีนสะอาดบริสุทธิ์ โปรตีนจากไข่ขาว คุณพ่อต้องทานโปรตีนเยอะๆ ข้าวก็ร้อนเพิ่งหุงสุดเสร็จใหม่ๆพ่อ แกงก็เพิ่งแกงเสร็จ ข้าวก็เพิ่งทำร้อนๆเลยค่ะ ไข่ก็ร้อนร้อนทุกอย่าง อันนี้บอกว่าพ่อชอบเห็ดก็แกงเห็ดฟาง แกงเห็ดฟางใส่ฟักทอง น้องเตือนใจได้เห็ดฟางมาค่ะ กุมพันก็จะได้ไป เตรียมตัวค่ะ ให้คุณพ่อทานข้าวไปก่อน ไปเตรียมตัวพาพ่อไปโรงพยาบาล ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ดูคุณพ่อกินข้าว ลูกก็มีความสุขใจค่ะ เห็นคุณพ่อกินข้าวอร่อยคุมพันนี่ดีใจดีใจค่ะ เป็นคนทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ ก็มีความสุขใจ วันนี้คุณแม่ไปนาค่ะ ไปนากับน้องเตือนใจ ไปนากับน้องสาว ไปเล่นนาค่ะ น้องเตือนใจก็ ทำกับข้าว กลางวันให้คุณแม่ทานที่นาค่ะ แม่บอกว่าแม่อยากไปเที่ยวเล่นนาบรรยากาศดีค่ะ นาใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ กับข้าวเราก็ทำร้อนๆใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ อาหารสุกใหม่ๆอร่อยไหมคะผักบุ้งพ่อ
อร่อย
โอ้ <laughs> อร่อยกินจาก
ยอด
ยอดได้เด้อ คุยแซ่บแต่สะเนาะ หวานจ้วยจ้วย แซ่บนะพ่อนะ ผักบุ้งเหมือนกับว่าเป็นยาเย็น อร่อยค่ะอร่อยจริงๆพ่อ พ่ออย่าลืมกินเห็ดกินฟักทองกินบวบงูกินหมูด้วยนะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ